นี่นะคะเพื่อนๆแถวนี้อีกหน่อยจะเป็นกระเทียมป่าหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่าเราไม่เก็บนะคะ เพราะว่ามันจะใกล้ทางคนเดินแล้วก็หมา บางทีก็หมาฉี่หมาเยี่ยว นี่ค่ะ ใช่หมดเลยค่ะ เห็นไหมคะกำลังออกเลย ตรงนี้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้พามาเที่ยวชมที่กระเทียมป่าออกนะคะ แต่เป็นที่ที่เราไม่เก็บนะคะ พามาชมเฉยๆค่ะ ตรงนี้จะข้างทางเดินเราจะไม่เก็บค่ะ จากนั้นก็ไปดูดอกไม้นะคะ ดอกไม้สีขาว สวยๆกลางป่าบนเนินเขาเล็กๆกลางป่านะคะ คือดอกไม้ที่บานดอกแรกก่อนจะเข้าฤดูใบไม้ผลิค่ะ นั่นก็คือดอกสโนว์ดรอปค่ะ หรือภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า Perce-neige นะคะ มาชมกันได้เลยค่ะ
นั่นเขาก็เริ่มโม้ยวรนาแล้วนะคะ
โอ้นี่เห็ดหลินจือเห็ดกระถินพิมานค่ะ เก่าแก่มากเลย ใช่หมดเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปข้างบนนะ ขึ้นไปข้างบนนะคะเพื่อนๆ เขาเริ่มที่จะม้วยมรณาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ปิ๊กจะมาถ่ายทุกปีเลยค่ะ เมื่อก่อนถ่ายเฉยๆไม่ได้ทำ YouTube นะคะ ถ่ายแล้วพอมันเต็มก็ลบออกลบออกค่ะ สวยมากเลย ข้างบนก็มีอีกค่ะ เดี๋ยวเราเดินต่อไปข้างบนนะคะ ก่อนจะไปข้างบนถ่ายตรงนี้ก่อนเนาะ ถ้าเรามองจากข้างบนเราก็จะเห็นข้างล่างนะคะ ขาวๆข้างล่าง ใช่หมดเลยค่ะ ข้างบนมีอยู่หย่อมหนึ่งค่ะ เขาก็เริ่มม้วยแล้วนะคะเพื่อนๆ บางที่ก็กำลังออก ตรงนี้ไม่มีเห็ดค่ะเพื่อนๆ ป่านี้ไม่มีเห็ดนะคะ
ถ้ามีเห็ดก็คงจะสบายไม่ต้องไปหาไกล ดอกอัญชันก็ออกแล้วค่ะเพื่อนๆ อัญชันสีม่วงนะคะ อัญชันป่าค่ะ นี่ค่ะ อัญชัน ดอกเล็กมากๆค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือดอกตูมของเขานะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ ดอกเขาจะเป็นรูประฆังรูปหยดน้ำนะคะ มีอยู่3กลีบค่ะ นี่ค่ะ ตรงกลางก็จะมีกลีบเล็กๆอีก3กลีบนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูดอกอัญชันนะคะ นี่ค่ะดอกอัญชัน อัญชันป่าค่ะ
อันนี้คือใบของเขานะคะ นี่คือดอกของเขาค่ะ กินได้ค่ะ ดอกเขากินได้นะคะ เอาไปใส่ทำ ไปทำน้ำสีม่วงๆ ทำขนมก็ได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นดอกอีกชนิดหนึ่งค่ะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นดอกใหญ่นะคะ เคยอยากจะคิด ขุดไปปลูกสักต้นสองต้นนะคะ <laughs> แต่ว่ามันขุดยากมากค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แต่ไม่เคยได้เห็นดอกของเขาเลยนะคะ น่าจะเป็นพลับพลึงป่าค่ะ นี่ค่ะใช่หมดเลย อันนี้จะเป็นสีม่วงค่ะ บลูเบลนะคะ บลูเบล แต่ว่าดอกใหญ่ค่ะ หัวใหญ่ก็ดอกใหญ่ หัวเล็กก็ดอกเล็กนะคะ นี่ค่ะ ยังไม่ได้รูปสวยสักอันเลย ไปค่ะ เราเดินกันต่อไปนะคะ ต้องดูจักรยานด้วย เวลาจักรยานเขาปั่นมาเดี๋ยว กลัวจะต้องเว้นทางให้เขาไม่ทันค่ะ เมื่อกี้เรา อ๋อ มาตรงนี้เราก็ดูแล้วนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เมื่อกี้ที่เราดูดอกไม้ก็จะอยู่แถวๆนั้นนะคะ แถวโน้นใช่หมดเลยค่ะ มันแสงสะท้อนกับสีแสงแดดกับสีขาวมันจะมองไม่เห็นชัดนะคะ
อ๋อต้นนี้มีหน่วยมีลูกด้วยค่ะ <laughs> มีหน่วย นี่ค่ะแต่กินไม่ได้นะคะแต่ใบเขาสวยดีค่ะ เห็นที่เมืองไทยนิยมปลูกกันเนาะ นี่ค่ะเขาจะเป็นเถา เถาเขาสวยมากเลย น่าจะตัดเอาเถาเขาไปทำตกแต่งเนาะ เป็นเถาวัลย์ ต้นเถาวัลย์ฝรั่ง <laughs> ที่ไม่รู้จักชื่อนะคะ นี่ค่ะเป็นเถาวัลย์ เกลียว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 ขึ้นไปเลยค่ะ เอาไปตกแต่งเนาะกรอบ นี่ค่ะป่าก็จะโล่งๆเขามาทำความสะอาดแล้วนะคะ เขามาเก็บแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวเอาต้นนี้ให้เพื่อนๆดูนะคะ ต้นนี้ใหญ่มากๆเลยค่ะเพื่อนๆไม่รู้ว่าอายุกี่ปีนะคะ น่าจะเป็น100 ปีนั่นแหละ ดูนะคะ ใหญ่มากค่ะ ตรงนี้นะคะนี่มาถึงตรงนี้อีกค่ะ พุ่มกว้าง รอบๆประมาณ30 เมตรนู่นนะคะ30 ตารางเมตรนู่น มากกว่าเนาะ มากกว่า30มาแล้วค่ะ ข้างบนนี้นะคะจะเป็นที่เก็บผักของเราหมดเลยจ้าเป็นที่เก็บผักกลุ่มนะคะข้างบนนะคะ อ๋ออันนี้ดอกอะไรเอ่ย นี่ค่ะ กำลังจะออกดอกเลยสวยมากเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะคะว่ามันเป็นดอกอะไร อ๋อ ดอกเชอรี่ค่ะเชอรี่ป่านะคะ นี่ค่ะ ดอกเต็มต้นเลย แต่ นะคะ โอ้แสงแดดก็สวยสวย วันนี้อากาศดีค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะสำหรับวันนี้พามาชมดอกไม้ป่า
ไม่สวมหมวก
สโนว์ดรอป ดอกไม้ดอกแรกที่บานก่อนจะเข้าฤดูใบไม้ผลิ แล้วก็ชมที่เก็บกระเทียมป่าก็จบลงแล้วนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆการรับชมทุกๆกำลังใจค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีสบายดีกันทุกคนนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย